กลัวว่าโยมจะเป็นบาปเป็นกรรม ที่ไปด่าพระว่าว่า ว่าพระอย่างนั้นอย่างนี้พระ ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เพราะพระเป็นสมมุติสงฆ์ แกว่า อันนี้นะแล้วพระกลัวบาปกลัวกรรมไหมล่ะ นั่นเราแยกแยะตรงนั้นดีใช่ไหมล่ะ แล้วไอ้พระมันเป็นพระเป็นสมณะเป็นสมมุติสงฆ์ไหมล่ะ แล้วมันกลัวบาปกลัวกรรมไหมล่ะ ให้เราดูข่าวนั่นแหละ ทั้งเจ็บทั้งช้ำเลยพระทุกวันนี้นะโดนซัดหนักว่างั้นนะ อืมพระก็ซัดกันด้วย โยมก็ซัดพระด้วย <laughs> ข่าวมานี่หนักทั้งอาจารย์เลยนะว่าอย่างนี้นะเราก็เลยว่าอ้าว มันไม่ได้เกี่ยวนี่ ถ้าเราเป็นพระเป็นสมณะแท้หรือเป็นสมมติสงฆ์แท้มันก็ต้องเข้าใจเข้าเข้าเข้าไปหมดที่ อันนี้ก็ดูที่บุญบั้งไฟ ก็มีแต่รถพระทั้งนั้นเยอะกว่าโยมอ่ะ รถพระครูพระขันทั้งหลายก็จอดสนั่งอยู่นั่น ยศนั้นยศนี้ก็เต็มอยู่นั่นมันน่าเกลียดไหมล่ะ นั่นเลยสมมติสงฆ์ พุทธเจ้าบัญญัติให้ไปเล่นบ้องไฟเลยนั่นเรื่องของเรื่องมัน มันไม่ใช่อย่างนั้นที่ใช่ไหมล่ะ เขารู้บุญรู้บาปไหมล่ะ ถ้ารู้บุญรู้บาปจะมีความเคารพในพระพุทธเจ้าจ้างก็ไม่กล้าทำนั่นเรื่องของเรื่องมัน เขาเป็นพระเป็นสมณะหรือว่าเป็นอะไร เขาแสดงว่าพวกเขาเป็นพวกทำลายศาสนาที่เป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย โยมผู้ที่เขาเข้าใจเรื่องธรรมะเขาด่าพระพวกนี้จึงไม่ผิดมีแต่ได้บุญเพราะถือว่าไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะนะ อืมโยมเขาก็ว่าเขาได้ดีเพราะหลวงตา เฮ้ยมันสิหลวงตาอยู่ หลวงตาเทศระดับไหนล่ะเราก็เลยว่าไง <laughs> เฮ้ยสิหลวงตาสิหลวงตาบัวเราเนี่ย อืมพอเห็นกันนั้นถ้าหลวงปู่ไม่พูดแล้วก็จะพูดล่ะแต่ก็ว่างั้นแล้วหลวงปู่ไม่ได้ตอกย้ำซ้ำเติมไม่ได้ว่าพระนะ แต่หลวงปู่ว่าพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนา พระ ยกไปเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมพ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยนะ เราก็เอาอย่างนั้น เราจะว่าไงใช่ไหมล่ะ ก็กลัวว่าโยมจะเป็นบาปเป็นกรรม เห็นไหมล่ะ ที่ไปว่าพระเลยเลยยกในสมัยพุทธกาล ใครเป็นคนที่ซัดพระมากที่สุดก็คือพระนางวิสาขานั่นแหละเราเรียกว่างั้นนะ พระดีได้เพราะพระนางวิสาขานั่นแหละไปค้นดูที่ในพระสูตรเราว่างั้น แต่พระไม่ดีนะพระนางวิสาขาก็จัดการแล้ว อืมไม่สมควรพระเจ้าค่ะ นี่จะไม่สมควรแก่สมณเพศ ที่พระรูปนั้นไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เห็นไหมล่ะพระเจ้าก็บัญญัติ หลักพระวินัยขึ้น นั่น ก็พระนางวิสาขาเป็นบาปเป็นกรรมไหมล่ะ นั่นเป็นผู้เป็นผู้ที่เชื่อถือได้เป็นผู้ที่ปกป้องพระพุทธศาสนาให้มั่นคงด้วยธรรมด้วยวินัย ด้วยความสง่างามของพระ นั่นทั้งของเรื่องมันก็กลัวไปเป็นบาปเป็นกรรม นี่เราฟังกันหนึ่งก็หลวงตาบัวเรามันเทศเรื่องนี้แหละ โยมเข้ามากราบมาไหว้ ว่าพระเนี่ย มันจะไม่ได้อยู่ในธรรมในวินัย ผู้ที่ทำลายศาสนานั้นส่วนมากจะเป็นพระเป็นสมณะ หลวงตาก็ยังยกย่องเขาอยู่นั่น นั่นก็พูดก็เพื่อว่า ต้องการให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองได้มั่นคง พระเป็นพ่อพระแม่พระเป็นผู้ที่อุบาสกอุบาสิกากราบไหว้ ให้ฟังกันนั่นดี แต่พระเป็นผู้ทำลายหลักธรรมหลักวินัยเป็นผู้ทำลายศาสนาหลวงตาก็ยังยกย่องเขาอยู่หลวงตาบัวนะจะว่าไงอ่ะ ไม่มีหูไม่มีตาก็ยังไม่ฟังเลยไง เราฟังตลอดตลอดกันนั่นนะ อันนี้เราถ้าเราเป็นศิษย์พระแม่ครูอาจารย์จริงเราต้องกล้าที่ใช่ไหมล่ะ นี่คือศิษย์หลวงตาเมื่อวานนี้มาบุญกฐิน อืมบุญกฐินแถวนู่นนะแถวอะไรล่ะ แถวไอ้ทางด้านอุดร อืมก็ไปจะไปพักอยู่ทางนี้ วัดอะไรนะลืมแล้ว เขาพูดให้ฟังอยู่เมื่อวานนี้กฐินนอกแล้วกฐินเหม็นไหมล่ะเราก็เลยว่างั้น กฐินมีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไหมล่ะ กฐินมีการกินเหล้าเมาสุราไหมล่ะ กฐินนอกกฐินเหม็นนะเราก็เลยว่างั้น ถ้ามีการฆ่าวัวฆ่าควาย พวกฆ่าสัตว์เดรัจฉานในงานบุญกฐินถ้าฆ่าปลาก็นับ สะเก็ดมันเลยตกนรกเราเลยว่างั้นเพราะเป็นงานบาป ถ้าฆ่าหมูก็นับขนมันเลยว่าขนมีเท่าไหร่ก็ตกนรกตามนั้นแหละ ฆ่าวัวฆ่าควายยิ่งนักเพราะเป็นสัตว์ที่มีอุปการะคุณเห็นไหมล่ะ นี่เราก็เอาธรรมวินัยมาพูดเราไม่ได้ว่าเอาสิ่งแปลกปลอมมาพูดนี่ สมมุติสงฆ์คืออะไรคือผู้ที่ต้องผู้คือผู้ที่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ต้องการรักษาหลักธรรมหลักวินัยเทิดทูนพระพุทธเจ้าเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมสละเป็นสละตายแทนเรียกว่าสมมุติสงฆ์ อันนี้โกนหัวน้องหัวเบอเหลืองเฉยๆก็จะว่าสมมุติสงฆ์เหรอ นั่น นี่พวกพระเดินออกมา โอ้ยนะว่า โยมก็ด่าพระที่จนไม่มีชิ้นดีแล้วว่า พระก็ด่าเพิ่มไปอีกไม่มีชิ้นดีแล้วว่า <laughs> ไม่รู้ว่าเขาซัดเราหรือเปล่าไม่ได้ <laughs> เขาเราก็ฟังอยู่ <laughs> เราไม่ได้ด่าใคร ใช่ไหมล่ะ เรา เพียงเพื่อต้องการปกป้อง ศาสดาของเราพ่อของเราแม่ของเราคือพระพุทธเจ้าเท่านั้น เราไม่เคยด่าใครนี่เพราะเราด่าใครไม่เป็นนี่ ใช่ไหมล่ะ เอาอะไรมาด่าล่ะนานาจิตตังต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างตายแล้วจะไปด่าใคร เราพูดเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่มีคำด่าออกจากปาก ของพระรูปนี้ นั่นแต่ตำหนินี้ คือตำหนิตามธรรมตามวินัยเหมือนพระเจ้าตำหนิพระอานนท์ตำหนิพระเทวทัตนะ และตำหนิผู้ที่ทำลายหลักธรรมหลักวินัย เห็นไหมมันตำหนิพระในสมัย ทะเลาะเบาะแว้งกันเห็นไหมตำหนิไหมล่ะ เทศโปรดก็ไม่ฟัง ทำยังไงก็ไม่ฟัง พอตำหนิแล้วก็หนีก็ไปจำพรรษาในป่านู่นเห็นไหมล่ะ ไม่จะว่าไง แบบแผนมีนะลูก ถ้าเราไม่เอาตัวอย่างที่เลิศที่ประเสริฐของพระพุทธเจ้ามาเพื่อปฏิบัติแล้วจะเอาอะไรมาปฏิบัติล่ะ ใช่ไหมล่ะ เหมือนกันนี่ใกล้ๆนี่ ที่จะบอกว่า หลวงตาเนี่ยพูดให้ฟังเมื่อเช้านี้โอ้ยเราได้ยินนานแล้ว พระปริญญาเก้าประโยคนั่นน่ะในบ้านใกล้ๆเรานี่นะ มีเมียเท่าไหร่ล่ะ ไม่ยอมสึก ส่งเงินส่งทองเขามีเงินเดือนที่ โอ้ยรู้ตั้งแต่นานแล้วเดี๋ยวสร้างบ้านอยู่นั่น เรามีหูมีตาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่เดี๋ยวเราก็ไม่พูดเรื่องของเขานี่ ที่เราตอนนี้เราเราตำหนินี่เราตำหนิส่วนรวมตามธรรมตามวินัย ใช่ไหมล่ะ ไม่ใครจำชั่วเรื่องของเขานี่แต่เราตำหนิถ้าใครสามารถ ฟังแล้วเป็นบุญเป็นกุศล ผู้นั้นก็ได้ดีถ้าใครฟังแล้วว่าเราไปด่าคนนั้นคนนี้ก็แสดงว่าคนนั้นได้บาปมา ไม่ใช่ชาวพุทธละทั้งพระด้วยนะ นี่สมมติสงฆ์นี่เห็นไหมล่ะ โยมเขาก็พูดดีนั่นแหละเขาก็กลัวว่า อืมพวกเราฆราวาสญาติโยมด่าพระเราก็จะเป็นบาปเป็นกรรม ท่านองนั้นแหละเราว่ายิ่งได้บุญ เนี่ย ยิ่งได้บุญเราก็เลยยกสมัย หลังพุทธปรินิพพานและระยะหลังสุดช่วงทำสังคายนาสมัยพระเจ้าสุมหาราชและโมคคัลลีบุตร พระเจ้าสุมหาราชในว่าจะพระศึกเท่าไหร่ล่ะ หกแสนหรือหกหมื่นนี่นะ ระดับไหนล่ะ จับพระศึก ได้เรียนท้าจอมปัญหา ด่าพระระดับไหนล่ะ ทำไมเป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาได้ล่ะ นั่น กับพระนาคเสนเถระนะเห็นไหมล่ะ ระดับไหนล่ะ พระเจ้าตากสินมหาราชนั่นระยะของพวกเรานี่นะ พระไม่ดีจับศึก เห็นไหมล่ะ เวลาที่มีศึกสงคราม ปกครองแบบไหนล่ะ เด็ดขาดไหมล่ะทุบหม้อข้าวหม้อแกงนั่น พระเจ้าตากสินมหาราช และเวลาศึกสงบ เป็นพุทธมามกะประพฤติปฏิบัติธรรม ด้วยความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เอาเลือดทาแผ่นดิน ให้เทศประเทศสยามประเทศไทยนี้ เป็นแผ่นดินของพุทธศาสนา เพื่อเป็นพุทธบูชาแด่สมณะโคดมพุทธเจ้า พิจารณาดูที่ มันจะว่าไงล่ะ มันก็มีมาทางนั้นดิ เราต้องต้องเรียนด้วยเรียนด้วยความเคารพ ไม่ใช่ว่าเรียนแล้วหาเรื่องหาราวกันอันนี้เราไม่ได้หาเรื่องหาราวใคร โยมเขาดีเราก็ว่าดีที่ โยมเขาว่าไม่ดีเราก็ว่าไม่ดีที่ใช่ไหมล่ะ เพราะโยมเขาดีเราก็ยกย่องที่พุทธเจ้าก็ยังยกย่องนี่ยกย่องพิธีกาเศรษฐี นั่นยกย่องพระนางวิสาขา ยกย่อง เศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่งราชาพระมหากษัตริย์ เห็นไหมล่ะ ผู้ที่ไม่ดีพระพุทธเจ้าก็ทรงตำหนิ เราเป็นบุตรของพระพุทธเจ้านะลูกนะ แล้วจะเอาที่บอกว่าสมมุติสงฆ์ กลัวจะไม่มีพระ ไว้กราบไว้ไหว้ เอออย่างนั้นก็เทิดทูนลูกสาวให้เลยที่ เข้าใจยัง เห็นไหมในใจพระรุทายีนั่น บุญอะไรที่เลิศที่ประเสริฐทานแบบไหนที่ได้บุญมากได้อานิสงส์มาก เห็นไหมล่ะ ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนี่ พระก็พระ จิตลามกที่รุทายีนั่นน่ะ เดี๋ยวจะว่าเรานี่ประมาทอีก ถ้าเธออยากได้บุญมากเธอพึงทานเมถุนธรรม เห็นไหมล่ะ มันก็มีนี่ไปศึกษาดูดิ อ๋ออย่างนั้นหรือเจ้าค่ะ พระคุณเจ้านิมนต์ตามสบายนะเจ้าค่ะเห็นไหมล่ะ อีฉันจะนอนแก้ผ้าคอยในห้องเจ้าค่ะเห็นไหมล่ะ ไหนเป็นยังไงล่ะ เสื่อมไหมล่ะ ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าจะระดับไหนสมัยก่อน มันก็มีพระเลยๆซ้ำๆคู่กันมาคู่กันมานั่นแหละเดี๋ยวจะว่าเรานี่ประมาทจับจ้วงหมู่คณะ นั่นเรื่องของเรื่องมันวัตถุกาดีนี่ก็สมควรที่จะยกย่องสรรเสริญที่ ผู้ที่หาเรื่องหาราวพระมากที่สุดก็คือพระนางวิสาขานั่นไม่เห็นว่าพระนางวิสาขาไปตกนรกนี่ หรือใครจะค้านหรือใครจะเถียงอีกนะ เดี๋ยวนี้รู้บุญรู้บาปไหมล่ะ โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง อยู่ในวัดวาอารามนั้นๆได้อยู่ดีกินดี มีเงินมีทองใช้ นั่นเห็นไหมล่ะ เป็นสถานที่หาอยู่หากิน ดูฟังข่าวไหมล่ะ แชร์ใหญ่ล้มนั่นมีแต่พระเป็นผู้เล่นแชร์ คนละสามแสนสี่แสนคนละล้านเอาเงินมาจากไหนล่ะ นี่เหรอสมมุติสงฆ์อ่ะ หลวงพ่อก็จะถามเหมือนกันน่ะ มันก็ได้ทำนะ โยมเขาก็เป็นคนบุญใช่ไหมล่ะ เขาก็อยากจะได้บุญในกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย เขาก็ไม่กล้าพูด ไม่กล้าด่าไม่กล้าตำหนิพระกลัวจะเป็นบาป หลวงปู่พูดจริงไม่ผิด พระประเภทที่เร็วๆซ้ำๆไม่รู้บุญไม่รู้บาปพึงกราบเท้าโยมเป็นอาจารย์ซะ เรากล้าพูดนะพระเจ้านี่เลียเท้าโยมด้วย เราพูดอย่างนี้ นะโยมก็ยังรู้บุญรู้บาปโยมก็มาเมื่อวานนี่ ที่หลวงตาบัวเรานี่นะ เห็น บาจกหลายคนที่ออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาเราด่าพระ ก็เลยกลัวว่าจะเป็นบาปเป็นกรรมเลยมากราบขอโอกาสหลวงปู่เมื่อวานนี้ อยากฟังว่าจะเป็นบาปเป็นกรรมหรือไม่ เฮ้ยเราว่ามีแต่เป็นบุญเป็นกุศลมหาบุญมหากุศลในการปกป้องหลักธรรมหลักวินัยร่วมกันพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนี้ได้บุญมากได้อานิสงส์มาก เห็นไหมล่ะ เป็นผู้ที่เทิดทูนพระพุทธเจ้าไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญ สละเป็นสละตายกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทางเดินเข้าสู่มรรคขั้นต้นโสดาบันเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วนั่น เห็นจะว่าไงผู้ปกป้องหลักธรรมหลักวินัยในสมัยก่อนก็มีแต่พระโสดาบัน พุทธเจ้าตรัสเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ มีปิณฑิกเศรษฐีมีพระนางวิสาขามีนันทิยเศรษฐี นั่นมีพระเจ้าพิมพิสารโอ้ยเยอะนี่ แยกแยกมาที่ เป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชก็เยอะนี่ ในสมัยพุทธกาลนี่ศึกษาดูให้มันชัดที่ สมมุติสงฆ์ สมมุติสงฆ์คืออะไรนั่นเราก็ต้องพิจารณาใจตองแยกแยะที่ เราบวชตามหลักธรรมหลักวินัย ไม่ย่อหย่อนไม่ทำลายหลักธรรมหลักวินัยหากแม้นไม่ทรงมรรคทรงผลก็เป็น สมมุติสงฆ์ได้ หลวงอุโบสถตามที่ พุทธานุญาต พระพุทธเจ้าอนุญาตให้กระทำสิ่งนี้ก็กระทำตามนั้น ทรงพระองค์ทรงห้ามก็อย่าไปทำ อันนี้ จับเงินจับทองอยู่ตลอดเวลาใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมเล่นแชร์ด้วยเล่นหุ้นด้วยสารพัดสารพัดจะเป็นสมมติสงฆ์เหรอ แล้วมันก็จะถามนะ นี่เหลือสมมติสงฆ์ สารพัดที่จะทำ กินข้าวทุกเวลา นี่เหลือสมมติสงฆ์ นี่คือพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนา อุบาสกอุบาสิกาเขาออกมาเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาจะเป็นบาปเป็นกรรมได้ยังไงได้ยังไง มีแต่ได้บุญได้กุศลเพิ่มพูนพอกพูนเต็มเม็ดเต็มหน่วยเขากล้าเขาอาจเขาหาญนี่ พุทธศาสนาจะเจริญก็เพราะนี่พระเถรเนนจีอุบาสกอุบาสิกานี่ทำให้เจริญ พุทธศาสนาจะเสื่อมก็นี่พระเถรเนนจีอุบาสกอุบาสิกาทำให้เสื่อมหรือจะว่าไง ยกภิกษุณีออกไว้เพราะสมัยก่อนมีภิกษุณีนี่สมัยนี้อย่าไปทำ นั่นก็รู้ธรรมเปตประการบัญญัติไปแล้ว เลิกซะพระมรรคผลพระนิพพานไม่ได้อยู่ที่จุดนั้นอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอุบาสกอุบาสิกาก็สามารถทรงมรรคทรงผลได้นี่ เป็นพระอรหันต์เต็มอยู่ในสมัยพุทธกาล มีใครบ้างล่ะ เห็นไหมล่ะ ศึกษาดูที่ สันตติอำมาตย์ พาธิยะ พระเจ้าสุโธทนะ เยอะนี่ แยกแยะไปที่ไม่ใช่น้อยๆนี่ นี่โสดาบันก็เต็มอยู่นี่เป็นฆราวาสญาติโยมสกิทาคาก็เต็มอยู่นี่อนาคาก็เต็ม เห็นไหมล่ะอรหันต์ก็เต็ม ไม่ใช่ธรรมดานี่อุบาสกอุบาสิกาในสมัยก่อนนี่ แต่พวกเราไม่รู้นี่ สมัยก่อนไม่มีใครสอนเรา เราคิดว่าพระเท่านั้นที่จะสามารถเป็นพระอรหันต์ได้ ก็เราอยากเป็นพระอรหันต์นี่ใช่ไหมล่ะ เราก็มุมานะบากบั่นขอพ่อขอแม่บวช พ่อแม่เราก็ไม่สบายที่ เราก็ลูกที่ดีที่ดูแลพ่อแม่เลยบวชใจนั่นแหละ นั่นปฏิบัติธรรมอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยผาดโผนเพื่อต้องการมรรคต้องการผลเพื่อ จิตจะได้มีพละกำลัง นั่น จิตจะได้มีพละกำลังใจจะได้มีพละกำลังนี่สมัยที่เราครองฆราวาสหลักของจิตก็จะเกิดหลักของใจก็จะเกิด เราคิดของเราอย่างนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่บรรพชาอุปสมบท สมาธิจะต้องแก่ง เวลาเข้าสู่เพศบรรพชิตบรรพชาอุปสมบทแล้วค่อย เสริมสติ กำลังปัญญาใช้ด้านปัญญาเพื่อประหัตประหารอวิชชาต่อไป เราคิดของเราอย่างนี้ นั่นสมัยที่เราครองฆราวาสเราจึงมุมานะบากบั่นเราจึงไม่กราบพระง่ายๆโอ้จะเป็นพระบ้านไปหาจับจ่ายใช้เงินใช้ทองเทศผาเวทเทศแดดเทศเสียงโอ้หลวงปู่ไม่เคยกราบไม่เคยไหว้เดินหนีเฉยเลยซ้ำ พูดเราก็ไม่เคยยกมือไหว้ เราพูดให้ฟังตรงๆนะ เพราะเราต้องการปกป้องพระพุทธศาสนา ตามวัดวาอารามไม่เห็นว่ามีธรรมมีวินัยของใจ รู้บุญรู้บาปไหมล่ะเขาก็ไม่รู้เขาเห็นแต่ในตำราบุญบาปในตำราโน่นนรกสวรรค์ในตำรา ลองไปถามเขาสิ แม้แต่ร้านค้าร้านค้าขายสังเครื่องสังฆภัณฑ์ นานๆทีจะเจอร้านสังฆภัณฑ์ที่รู้บุญรู้บาป เรานี่แหละถามเองนั่นน่ะ เขาตอบเราไง แต่ว่าเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์นี่ ผมนี่ก็ฟังเฉยๆนะ แต่การค้าแบบนี้ มันได้เงินได้ทองดี ผมก็เลยมาเปิดร้านร้านสังฆภัณฑ์ ถ้าว่าไม่เชื่อก็เออห้าสิบห้าสิบซะเนาะ อืม ก็พูดต่อหน้าเรานั่นแหละเราก็ฟัง แต่เราก็ไม่ได้ว่าเขาเขาเป็นฆราวาสญาติโยมใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเป็นพระพูดอย่างนี้นี่แหละพวกทำลายศาสนาละ นี่เหลือสมมติสงฆ์ นี่เราก็เห็นนี่บ้านใกล้ๆนี่ ไปเรียนเก้าประโยคนั่น มีลูกมีเมียสร้างบ้านไปด้วยนี่ ส่งเงินมาให้ตลอดส่งเงินมาให้ตลอด เราก็เห็นนี่มีหูมีตากันทุกคนนี่ แต่ก็ปิดหูปิดตาเพราะไม่อยากยุ่งสงสารเด็กนั่น เห็นไหมล่ะ ถ้าพ่อเขา ศึกษาลาเพศมาไม่มีเงินไม่มีทองจะเอาอะไรเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนั่นพวกเรามันไปอย่างนั้นอีก ช่างเถอะกรรมเขาทำเขาจะได้รับเองนั่นมันก็ไปอย่างนั้นอีก สมรู้ร่วมคิดไหม สมมติเขาจะถามพวกเรา สมรู้ร่วมคิดกับเขาหรือไม่ สาธุการกับเขาหรือไม่ น่าจะมีสติกำลังปัญญากว่านี้ไง กลัวบาปเหรือ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ที่เรานี่ไม่ได้สะทกสะท้านของพวกนั้น เพราะเราเป็นมาได้เป็นฆราวาสโน่นนะ ถึงเราจะไม่ได้เรียนอะไรที่มากมายนะแต่เราเรียนเรียนพระวินัย เราถือศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อจะเป็นฆราวาสโน่นนะ เราพูดให้ฟังตรงนะอย่างนั้นพระธรรมดาหลวงปู่จะกราบทำไม ยกเว้นพระผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยจริงๆหากแม้น ยังไม่ทรงมรรคทรงผลหลุดพ้นจากอาสวะ เรื่องนั้นเรื่องภายในเราไม่สนใจเอาเรื่องภายนอกซะก่อน ความสง่างามภายนอก กายวาจาเห็นไหมล่ะภายนอกที่ส่งผลหากแม้นเป็นผักชีโรยหน้าก็ต้องเข้าไปคุกคีกราบไหว้ซะก่อน ดูกันนานๆว่าภายในเป็นยังไง นี่ต้องเข้าใจด้วย ที่เรานี่ไม่ได้โทษท่าน เห็นพระซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินจะอ้วก ระดับนั้นในสมัยของฆราวาสนั่นนะ แต่เราไม่พูดเพราะโลกของโซเชียลนี้มันไม่มี ใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นปกติแม้แต่โทรศัพท์ก็ไม่มีสมัยก่อน แต่เราก็ทำดีของเราตลอดตลอดเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนามาตลอด จนเราได้เจออาจารย์สุชาติหรืออาจารย์ป่องที่เป็นหลานหลวงปู่ทวินสุจินโน โน่นเราถึงลง ที่ว่าเราลงลงสุดโต่งในภาคปฏิบัติจริงๆ แม้เราจะเป็นศิษย์หลวงปู่พงศ์สุกินตริโย หลวงปู่บอนบอนคณานุศาสตร์ นั่น ก็เป็นฝ่ายคันธทุละ แต่เรื่องพระวินัยท่านก็สมบูรณ์บริบูรณ์ท่านนะ ในเรื่องพระวินัยนั่น เรื่องลูกศิษย์ท่านนั้นนั้น ท่านนั้นมาเราก็อยู่กับลูกศิษย์ของหลวงปู่พวง ใช่ไหมล่ะเราก็เป็นผู้อุปถากท่านนี่เรื่องจตุปัจจัยเราเป็นคนรับเป็นคนเจ็บ เรื่องของสงฆ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้เราก็เรียนมาตั้งแต่โน่น เราไม่ไม่ว่าข้อด่างเพราะนี่พูดถึงว่าจิตเรารวม ที่ว่ามันถึงขั้นระดับนั้นเราจึงไปลงอาจารย์สุชาตินั้น นั้นระดับเลยนั่นน่ะ จี้ปั๊บจี้ปั๊บตรงนี้เป็นตรงนั้นตรงนั้นเป็นตรงนั้นลงปั๊บเลยอ่ะ เพราะท่านพูดมันถูกนี่ถูกที่เรารู้ได้เห็นมานี่ นั่นมันถูกตอนนั้น ไม่ใช่ว่าไปประมาทจับจ้วงพ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้นรูปนี้นี่ นี่เขาไปเห็นเขาทำลายศาสนาแล้วเราจะร่วมด้วยช่วยกันหรือเพิกเฉยก็แสดงว่า เรานั้นไม่เคารพพระพุทธเจ้า ยังมีพระวินัยนี่ ขนาดปวกมดขึ้น ศาลากุฏิวิหารที่เป็นของสงฆ์ พระเพิกเฉยไม่ได้ ต้องไล่มันหาวิธีไล่มัน ถ้าเพิกเฉยก็แสดงว่าสมรู้ร่วมคิดกับพวกปวกพวกมด ให้ทำลายของสงฆ์ หรือเข้าใจยัง ศึกษาที่ความละเอียดของพระวินัย